พี่โบ๊ทพี่เยีย มันจบแล้วพี่ วันนี้พบมาสุดทางแล้วอะครับ มันชัดเจนตั้งแต่แรกเหมือนที่พี่เคยบอกเลยอะ
พบ ใจเย็นก่อนนะ สูดหายใจเข้าลึกๆ
อืม
พี่ว่าช่วงเนี้ย มันอยู่ในช่วงแรกแหละ พบก็จะรู้สึกแบบเจ็บหน่อยอะ แต่พบห้ามโทษตัวเองนะ แล้วก็อยู่กับมันไปก่อน
แต่อีกสิ่งหนึ่งเลยอะที่ภพทำได้เลยนะน้อง คือเราต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อน พี่เข้าใจนะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบเป็นเรื่องที่ยากอะ แต่ถ้าภพยังฝืนอดทนแบบนี้ต่อไปอะ คนที่เจ็บมากที่สุดอะก็คือตัวเราเองนั่นแหละ
ใช่ แล้วอีกอย่างนะภพ ตอนเนี้ยมันไม่มีใครทำให้ภพรู้สึกดีขึ้นได้หรอก นอกจากตัวภพเองอะ
อืม
ภพต้องสู้ๆนะ แล้วค่อยๆเรียนรู้กับมันไป เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
เอาเป็นว่าสิ่งที่พวกพี่สองคนน่ะช่วยภพได้ ก็คือพี่ยินดีรับฟังภพเสมอเลยนะ การที่ภพได้ระบายให้ใครสักคนได้ฟังอ่ะ มันช่วยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมากเลยนะภพ
อืม
ขอบคุณมากนะครับพี่ ไว้ภพจะพยายามนะ ถ้าเกิดภพว่างเมื่อไหร่เดี๋ยว ภพแวะไปหานะครับ
อืม
อืม
มาได้เลยภพ
ใช่
ขอบคุณครับ
อยากให้เธอมาอยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่อยากจะบอกกับเธอนอกจากหมดทั้งใจจะยอมให้เธอ